ทีเนี้ยเราจะมาพูดถึงเรื่องคนที่ฉันเกลียดในที่ทำงานหรือ that b**ch in the office
อบอะเหมือนแบบไม่ว่าจะด้วยเคมีและสไตล์หรือว่าวิถีในการทำงานต่างๆคือรู้สึกว่าเหมือนเข้ากันไม่ได้แล้วก็รู้สึกว่าแบบ อยากจะเอาเธอออกไปจากตรงนี้ท้ายแล้วอะ ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาอาจจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นน่ะสุดท้ายแล้วอะก็ ไม่แน่นะกับคนที่คุณเกลียดในที่ทำงานเนี่ยอาจจะกลายเป็นเพื่อนสนิทกันก็ได้ในอนาคตนะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง Tarot 10 Minutes ช่วง Pick a Card EP ที่ 15 แล้วนะ ก็ก่อนหน้านี้นะคะ เราพูดถึงเรื่องรักสามเศร้าก็จบไปแล้วนะ เดี๋ยว EP เนี้ยเราจะมาพูดถึงเรื่องคนที่ฉันเกลียดในที่ทำงานหรือ that b**ch in the office ไม่รู้แรงไปหรือเปล่านะ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะมีประสบการณ์ในการที่ถูกเกลียดในที่ทำงาน หรือว่ามีคนที่เราไม่ชอบในที่ทำงาน อะไรประมาณนี้นะ วันนี้เราก็จะมาดูดวงว่าเราควรจะรับมือกับสถานการณ์ประมาณนี้ได้อย่างไรสำหรับใครที่ไม่ได้มีปัญหาประมาณนี้ก็ถือว่าคุณเป็นคนที่โชคดีมากเลย ก็เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราจะมีไพ่ให้เลือกทั้งหมด4ใบ ก็ให้เพื่อนๆเลือก ไพ่ที่ชอบที่สุด แล้วเดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายต่อจากนี้
สำหรับคนที่เลือกสีส้มนะ อันนี้เราจะพูดถึงก่อนว่าคนที่เราไม่ชอบหรือเกลียดในที่ทำงานเนี่ย คนคนนั้นนะเขาคิดอย่างไรกับเรานะ ก็คือสิ่งที่เขาคิดก็คือเขามองว่าเราอะอ่อนประสบการณ์ ไม่เก่ง เธออยู่คนละระดับกับฉัน เธอเก่งสู้ฉันไม่ได้ อะไรประมาณนี้นะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะมาขยายความ หลังจากนี้เพิ่มเติม เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าทำไมเขาถึงไม่ชอบเรานะ เอาตรงๆนะ เหมือนเขาอิจฉา เหมือนเขารู้สึกว่าคุณอะสิ่งที่คุณทำมาผลงานของคุณอะทุกอย่างมันคือฟลุก โอ๊ยไม่ได้เก่งจริงหรอก เธอมันก็แค่โชคดีเท่านั้นแหละ ต่อจากนี้นะ เขาจะทำอะไร ที่เป็นผลเสียกับเราไหม และเขาจะทำอะไรต่อจากนี้ เราคิดว่า เขาคงไม่ได้ทำอะไรมากไปกว่านี้แต่ว่าคุณก็จะหงุดหงิดใจเพราะว่าคุณกับคนคนนี้ก็มีความเห็นที่ไม่ตรงกันแต่ตัวคุณกับตัวเขาอาจจะต้องทนเห็นหน้าและทำงานร่วมกันต่อไป แต่เขาจะทำอะไรมากกว่านี้ไหมก็คือไม่อะนะ ต่อไปนะการกระทำของเขาอะจะส่งผลกระทบอะไรกับเราไหม การกระทำของเขาอาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรใดๆกับคุณมากก็อย่างมากก็อาจจะเป็นแค่ว่าสิ่งที่คุณอาจจะออกไอเดียในที่ทำงานอาจจะถูกปิดกั้นเหมือนกับว่าคุณเสนอไปก็ สิ่งที่คุณเสนอไปเนี่ยก็อาจจะไม่ได้รับการไม่ใช่ว่าไม่ได้รับการอนุมัตินะแต่หมายถึงว่าอาจจะแบบว่ามีคนคัดค้านแค่นั้นแหละ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรรุนแรงต่อหน้าที่การงานของคุณเท่าไหร่ แล้วสิ่งที่คุณควรจะรับมือต่อจากนี้ก็คือ สิ่งที่คุณจะรับมือต่อจากเนี้ยอย่าหาว่าโลกสวยนะคุณต้องใช้ความเมตตาคุณต้องโลกสวยไปเลยและอีกอย่างหนึ่งคุณก็ต้อง เป็นมิตรกับทุกคนในที่ทำงานและคนเหล่านั้นก็จะเป็นคนที่ช่วยให้คุณผ่านปัญหาต่างๆไปได้ เดี๋ยวเรามาดูนะความสัมพันธ์กับคนที่คุณเกลียดในที่ทำงานในอนาคตเนี่ยจะเป็นอย่างไร ความสัมพันธ์ของคุณกับคนที่คุณเกลียดในที่ทำงานนะก็มันก็ไม่ได้มีอะไรนะคือในอนาคตอาจจะเป็นแค่เพื่อนร่วมงานกันธรรมดาอาจจะแบบต่างคนต่างอยู่มากกว่าต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเอง สุดท้ายนี้เราจะพูดเรื่องคำแนะนำนะ คำแนะนำต่อจากนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรให้คุณดูสถานการณ์คนรอบข้างไว้ก่อนว่าสถานการณ์เป็นอย่างไรแล้วก็ให้คุณปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นณเวลานั้นและคุณก็จะสามารถผ่านพ้นปัญหาต่างๆไปได้เอาละค่ะจบคำทำนายสำหรับคนที่เลือกสีส้มแต่เพียงเท่านี้ สำหรับคนที่เลือกสีเขียวนะ เดี๋ยวเราจะพูดถึงก่อนว่าคนที่เราเกลียดในที่ทำงานเนี่ยเขาคิดยังไงกับเราสิ่งที่เขาคิดกับเราก็คือเขาเกลียด ตามภาพเลยคือเขาเกลียดเราแล้วเขาก็รู้สึกว่า ไม่ชอบอ่ะเหมือนแบบไม่ว่าจะด้วยเคมีและสไตล์หรือว่าวิถีในการทำงานต่างๆคือรู้สึกว่าเหมือนเข้ากันไม่ได้แล้วก็รู้สึกว่าแบบ อยากจะเอาเธอออกไปจากตรงนี้ ไม่ชอบขี้หน้าที่สุด เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าทำไมเขาถึงเกลียดเราเนาะ สาเหตุที่เขาเกลียดเรานะก็คือ จะไม่พูดว่าอิจฉาแต่ว่าก็ไม่เชิงหมายความว่าคือเขาคิดว่าเราอะแบบ สามารถทำอะไรได้หลายอย่างหรืออาจจะด้วยคำพูดของเรา สไตล์การพูดของเราอะไม่เป็นที่ถูกใจของเขาของไอ้คนที่เราเกลียดเนี่ย หรืออีกแง่นึงก็คือเราอะเป็นคนที่สามารถทำอะไรได้หลายอย่างมันก็อาจจะ ทำให้ มีคนไม่ชอบ <laughs> อะไรแบบนี้ และหลังจากเนี้ยเขาจะทำอะไรไม่ดีเกี่ยวกับเราไหม เขามีความคิดที่จะ คิดจะทำไม่ดีหมายถึงว่าเขามีความคิดที่จะทำไม่ดีกับเราในที่ทำงานนะแต่เหมือนเขาทำไม่ได้มากกว่าก็คงแค้นแหละเหมือนกับว่าเขาก็อยากจะดิสเครดิตเราอะไรแบบเนี้ยแต่ก็อย่างที่บอกแหละว่าไม่แน่นะแบบ ผู้ใหญ่ในที่ทำงานแบบเหมือนเจ้านายอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะโอเคกับเราทำให้ไอ้คนคนเนี้ยมันก็ ทำอะไรได้ไม่มากเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาขยายความอีกทีนะว่าไอ้สิ่งที่ไอ้คนเนี้ยมันคิดจะทำอ่ะ มันจะส่งผลกระทบอะไรกับเราไหม ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรอันนี้คุณก็สบายใจได้เลยเพราะว่าคือ อันเนี้ยอาจจะด้วยความที่ว่า มี เจ้านายหรือคนที่มีตำแหน่งสูงเนี่ยเขาอาจจะโอเคกับเราทำให้ไอ้คนคนเนี้ยถึงแม้ว่าเขาจะคิดไม่ดีอยากจะพูดไม่ดีเกี่ยวกับเราหรือว่า discredit เราอย่างเงี้ย ก็ ไม่ได้ค่ะทำไม่ได้นะคะ คนคิดไม่ดีก็แพ้ภัยตัวเองงี้ ว่าไปเนาะ และเราอ่ะควรจะรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ได้อย่างไร สิ่งที่เราควรจะ รับมือนะไม่ว่าใครจะมาพูดอะไรกับคุณก็ตามอ่ะให้ฟังหูไว้หูอย่าเชื่อทั้งหมด และอีกอย่างหนึ่งอ่ะการจะตัดสินใจอะไรอ่ะก็คิดให้ดีถี่ถ้วนเสียก่อน เตือนอีกเรื่องนึงนะถ้าจะต้องเซ็นเอกสารอะไรที่สำคัญสำคัญในที่ทำงานอ่ะอ่านทุกตัวอักษร เดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะว่าความสัมพันธ์กับของคุณกับ ไอ้คนที่คุณเกลียดเนี่ยมันจะเป็นยังไงในอนาคต สุดท้ายแล้วอ่ะหลังจากที่ต่อสู้กันในเรื่องที่ทำงานอ่ะ พอเวลาผ่านไปแล้วอ่ะต่างคนก็อาจจะเฉยๆกับเรื่องที่เกิดขึ้นก็ได้นะจากเกลียดกันก็อาจจะไม่คิดอะไรเลยก็ได้ก็ไม่รู้ว่ามันไปถึงจุดนั้นได้อย่างไรนะแต่ว่า ในสุดท้ายแล้วอ่ะพออยู่ๆกันไปอ่ะมันก็เป็นแค่เรื่องงานจบงานก็จบกัน สุดท้ายเดี๋ยวเราจะมาพูดเรื่องคำแนะนำนะ คำแนะนำอ่ะขอให้คุณอ่ะอย่าคิดมากคนเราอ่ะแหมมันก็ไม่ได้รักเราทุกคนเนอะมีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดเนอะในโลกใบนี้ไม่ว่าเหตุการณ์มันจะเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวเรื่องดีๆมันก็จะเข้ามาเอง ขอให้คุณอ่ะสบายใจได้ ขอให้คุณทำดีต่อไปและทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันก็จะยืนอยู่ข้างคุณเอง เอาละค่ะจบแล้วนะสำหรับคำทำนายของคนที่เลือกสีเขียวแต่เพียงเท่านี้ สำหรับคนที่เลือกสีม่วงนะ เดี๋ยวเรามาพูดก่อนว่า คนที่เราเกลียดในที่ทำงานเนี่ยเขาคิดยังไงกับเราอันเนี้ยจะบอกเกลียดออกหน้าออกตาไหมก็ไม่ใช่เขาไม่ได้แสดงออกให้คุณได้รับรู้ว่าเขาเกลียดคุณแต่ว่าคือเขาจะแสดงแบบประมาณว่า เสแสร้งอ่ะเขาโกหกตอแหลเลยแหละว่าอาจจะแกล้งมาทำดีบ้างอะไรแบบเนี้ยแต่ในใจเขาน่ะเหรอก็คือเหมือนตัวคุณน่ะมีผลประโยชน์บางอย่างไงเขาก็เลยมาแบบ ก็เลยเหมือนแกล้งมาทำดีด้วยเพื่อต้องการอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ เดี๋ยวเรามาดูสาเหตุกันดีกว่านะว่าทำไมเขาถึงได้เกลียดขี้หน้าเรา เขาเกลียดคุณเพราะว่าคุณก็เป็นคนที่มีความสามารถคนหนึ่ง เอาจริงๆเหมือนคุณอ่ะก็เป็นคนเก่งนะแบบว่าเป็นคนที่แบบว่าแบบสามารถ มีความสามารถแล้วก็รู้ลึกรู้จริงในสิ่งที่ตัวเองทำ สิ่งเขาก็เลยเหมือนแบบไม่ชอบไงเพราะว่าเรารู้เยอะเกินไปเหรออะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวเรามาดูนะว่าเขาจะทำอะไรไม่ดีกับเราในที่ทำงานหรือเปล่า เขาก็อาจจะมีเล่นสงครามความรู้สึกกับคุณนะ อันนี้เดี๋ยวเราต้องดูกันต่อไป แล้วสิ่งที่เขากำลังจะทำเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อเรา ไหม สิ่งที่เขากำลังจะทำส่งผลกระทบกับตัวคุณนะซึ่งมันอาจจะส่งผลกระทบกับตัวคุณแล้วเขาอาจจะทำให้แบบว่าเจ้านายอะไรอย่างเงี้ยแบบเข้าใจผิดเราก็ได้นะอันนี้ให้ระวังด้วย แล้วเราควรรับมือกับเรื่องนี้ยังไง สิ่งที่คุณจะรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้นะต้องบอกตรงๆว่าใช้สติ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับเอกสารหรือว่า อะไรต่างๆที่เป็นข้อมูลอ่ะให้เก็บให้ดีนะ และอีกอย่างหนึ่งอ่ะก็คือ คุณก็ต้องหาทีมเวิร์กในที่ทำงานด้วยอ่ะแบบว่า คุณก็ต้องคือคนเราอ่ะมันจะสู้กับปัญหามันอาจจะสู้คนเดียวไม่ได้อันเนี้ยคุณก็ต้องมีทีมเวิร์กที่ดีหา เพื่อนที่เป็นแบบนี่เป็นเพื่อนจริงๆในที่ทำงานอ่ะเขาอาจจะช่วยคุณได้นะแล้วก็ ใครพูดอะไรก็ ให้ฟังหูไว้หูด้วยนะ ความสัมพันธ์ของคุณกับคนคนนี้ คนที่เราเกลียดเนี่ยในอนาคตมันจะเป็นยังไง ความสัมพันธ์ของคุณกับคนที่คุณเกลียดในที่ทำงานนะก็ สุดท้ายก็คือต่างคนต่างอยู่ก็เกลียดยังไงก็คือสุดท้ายหมายถึงว่า ก็อาจจะมีความชัดเจนไปเลยว่าไม่ชอบหน้ากันแล้วก็ต่างคนก็ต่างไปตามเส้นทางของตัวเอง สุดท้ายคือคำแนะนำนะ คำแนะนำก็คือ เรามุ่งเน้นไปที่ผลประโยชน์ดีกว่านะหมายความว่าการที่เรามาทำงานเนี่ยเราก็หวังอะไรหวังเงินใช่ไหมฉะนั้นน่ะเรา อะมุ่งเน้นไปที่จุดนั้นทำให้งานสำเร็จแล้วก็ เพื่อเงินเดือนเพื่อโบนัสอะไรอย่างเงี้ยไปโฟกัสที่จุดนั้นดีกว่าส่วนใครจะโกหกตอแหลคุณก็ ก็ใครทำอะไรไม่ดีก็เดี๋ยวเขาก็ได้รับผลในสิ่งที่ไม่ดีของเขาเองเอาละค่ะจบคำทำนายสำหรับคนที่เลือกสีม่วงแต่เพียงเท่านี้นะ สำหรับคนที่เลือกสีฟ้านะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงว่าคนที่เราเกลียดในที่ทำงานนะเขาคิดยังไงกับเรา สิ่งที่เขาคิดกับเราก็คือเขาเกลียดเรา เกลียดแบบว่า ถ้าตบได้ตบแล้วอะ ไม่ชอบ ไม่ชอบมากๆ เกลียดที่หน้าเราสุดๆ เดี๋ยวเรามาดูสาเหตุนะว่าทำไมเขาถึงไม่ชอบเรา อันนี้ก็แปลกนะ คือเหมือนกับว่าเขาไม่ชอบเราเพราะว่าลักษณะภายนอกของเรา เราอาจจะดูแบบแต่งตัวเหมือนคนมีตังค์เหรอ หรืออะไรแบบเนี้ย ดูเป็นคนมีฐานะ ก็เลยเกลียดเรา อุ๊ย หมั่นไส้คนนี้ลูกคุณหนู โอ้ มันก็ดูเพ้อเจ้อเนาะ แต่ว่านั่นแหละ คือบางครั้งอ่ะคนเราอ่ะมันจะเกลียดกันบางทีเหตุผลมันก็ไม่ต้องมากมายหรอก เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาจะทำอะไรไม่ดีกับเราในที่ทำงานหรือเปล่า ไม่นะ อันนี้คือหมั่นไส้ส่วนตัวนะ แต่เขาก็ ยังไม่มีแผนที่จะทำอะไรในเร็วๆนี้ แล้วการกระทำของเขาเนี่ยโอเคในเมื่อเขายังไม่มีแผนที่จะทำร้ายเราในที่ทำงานอ่ะ การกระทำของเขาอ่ะจะส่งผลกระทบอะไรกับเราบ้างหรือเปล่า ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรนะ อันนี้ก็ขอให้คนที่เลือก สีฟ้านะทำใจให้สบาย แล้วก็โฟกัสกับงานที่ตัวเองรับผิดชอบไปก่อนดีกว่า ส่วนใครมันอยากจะตบเรา หรือใครมันอยากจะหมั่นไส้เราอ่ะ ก็ปล่อยมันบ้าไปคนเดียวเหอะ หรือถ้ามองอีกแง่หนึ่งนะ การทำงานของคุณกับไอ้คนที่เราเกลียดอ่ะ มันเข้ากันไม่ได้ พอเข้ากันไม่ได้ก็หมั่นไส้ พอหมั่นไส้มันก็คือแบบ ก็ต้องทนเหม็นหน้ากันในที่ทำงานต่อไป แต่ว่าการกระทำของเขาเนี่ย มันก็ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรในหน้าที่การงานของคุณมากมาย เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะรับมือกับคนคนนี้ยังไงดีนะ ไม่ว่าเขาจะพูดหรือทำอะไรอ่ะ ช่างเขาเหอะ ปล่อยผ่านไปเลย เดี๋ยวเขาก็แบบ ยังไงอ่ะ เหมือนกับว่าพอเสร็จงานก็คือต่างคนต่างอยู่ไปเลยอ่ะ เขาอยากจะพูดอยากจะทำอะไรก็ปล่อยเขา แล้วก็เราก็อยู่ในส่วนของเรา เรามีเพื่อนเราก็คุยกับเพื่อนเรา เขามีเพื่อนเขาก็ปล่อยเขาคุยกับเพื่อนเขา แค่นั้นแหละ และสิ่งที่ อยากจะแนะนำเพิ่มเติมก็คือ หมายถึงว่าถ้าตัวคุณน่ะเป็นคนที่เก็บตัว ให้คุณน่ะเปิดใจแล้วก็ เหมือนกับว่าให้สร้างความสนิทสนมสร้างความ friendly ในที่ทำงานให้มากกว่านี้ แล้วก็ให้หา connection เพิ่มเติม อันเนี้ยมันก็จะเป็นประโยชน์กับตัวคุณเองนะ ความสัมพันธ์ของเรากับคนคนเนี้ย ไอคนที่เราเกลียดเนี่ย ในอนาคตเนี่ยจะเป็นยังไง เอานี้ละกัน สุดท้ายแล้วอ่ะก็เหมือนหลังจากที่เกลียดกันมาเนี่ย หลังจากนี้ก็กลายเป็นว่าต่างคนต่างไม่คิดอะไรต่อกันนะ เหมือน ในเมื่องานมัน จบก็คือจบอ่ะ คำแนะนำ อุ๊ยคำแนะนำแปลกนะ สุดท้ายแล้วอ่ะ ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาอาจจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นน่ะสุดท้ายแล้วอ่ะก็ ไม่แน่นะกับคนที่คุณเกลียดในที่ทำงานเนี่ยอาจจะกลายเป็นเพื่อนสนิทกันก็ได้ในอนาคตนะอันเนี้ยหรือว่าในสิ่งที่เราเห็นภายนอกอ่ะอาจจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดก็ได้แล้วหลังจากเนี้ยหลังจากการทำงานที่มันดำเนินไปเรื่อยๆอ่ะมันก็อาจจะทำให้เราอ่ะได้รู้จักคนทุกคนในที่ทำงานดีขึ้นและทำให้เกิดความสนิทสนมกลมเกลียวกันได้ในอนาคต เอาล่ะก็สำหรับคนที่เลือกสีฟ้านะก็ขอให้ทำใจให้สบายแล้วก็ ขอให้โชคดีนะ เอาละค่ะจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้